เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota vios ครับปี 03 สวยสภาพดีเดิมสนิทครับ เครื่องเกียร์ดีเปลี่ยนนุ่ม smooth ช่วงล่างแน่นหนึบแอร์เย็น body สวยครับหน้าเดิมหลังเดิม คันหน้าเดิมบ้างไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องสะอาดแห้งๆนะครับ ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลยดิสเบรกทั้ง4ล้อสีสันเดิมๆบางๆครับก็อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับตามอายุการใช้งานภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะ ฟูๆนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดราคาเปิดมาที่ 69,500 บาทครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้เดิมๆโรงงานเลยเล่มเอกสารครบพิกัดดูรถอยู่เกาะคาลำปางครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ